คลิปนี้เรามาว่ากันถึงเครื่อง MAKITA สี่จังหวะนะครับ อี พี เอช สามสี่ศูนย์ ยู เครื่องนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าของ MAKITA ที่ออกมานานแล้วนะครับ แต่ก็นิยมใช้กันอยู่ ไอ้เครื่องรุ่นนี้มีระบบกำจัดแก๊สพิษนะครับ ที่เกิดจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ นี่เราสังเกตนะครับว่า ไอ้เครื่องรุ่นนี้ มันจะมีท่อ ท่ออยู่สองท่อนะครับเนี่ยท่อนี้หนึ่งอันแล้วก็นี้หนึ่งท่อ ท่อนี้ ต่อขึ้นมาจากข้างบนนี้นะครับ ต่อขึ้นมาจากข้างบนนี้ คือขณะที่เครื่องเนาะถ้าเครื่องมันทำงานเนี่ย มันก็มีแรงดันนะครับแรงดันในห้องเครื่องนะครับ มีแรงดันขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะ มีทางเดินของอากาศ นี่ครับมา มาเข้าที่กองนี้นะครับนี่นะเดี๋ยวเราดูนะครับที่กองของมันจะมีอยู่สองท่อเนาะ มีท่อบนกับท่อล่าง ท่อบนนี้เป็นอากาศซึ่งเป็น จะมีแก๊สพิษนะครับผสมขึ้นมากับอากาศที่นี้และมีน้ำมันมาด้วย มันก็จะวนผ่านขึ้นมานะครับนี่ แล้วระบบของมันก็จะมีนี้ ดูนะครับระบบของมัน อันนี้จะเป็นลิ้นทางเดียวนะครับนี่ ที่เป็นอย่างหอยนะอย่างหอยที่ครอบเนี่ยนะครับเหมือนเหมือนกระทะเนาะ เวลามีแรงดันมันก็ดันออกมาแล้วแล้วดูดปุ๊บมันก็ปิดนะครับ ทุกทุกทุกจังหวะที่ลูกสูบ ลูกสูบเลื่อนลงนะครับถ้าลูกสูบเลื่อนลงแรงดันตัวนี้มันก็จะมามันก็ส่งผลดันออกมานี่นะครับ ดันอากาศอากาศที่เกิดข้างในเนี่ยมันก็มีแก๊สพิษนะครับเป็นอากาศที่มีจากแก๊สพิษ ออกมาก็ ระบบดูดไอดีมันก็จะดูดเอาอากาศที่ขึ้นมาเนี่ย ดูดเข้าไปเผาทิ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เพื่อให้อากาศ มันสะอาดเนาะ แล้วเวลาอากาศ ถ้ามันผ่านลิ้นขึ้นมานะครับน้ำมันมันก็จะติดมาด้วยเนาะ น้ำมันติดมาด้วยแล้วก็มันจะมีรูเล็กๆนี่ครับ รูเล็กๆนี่ก็เป็นลิ้นทางเดียวเหมือนกันนะครับเนี่ย มันก็จะส่งกลับ กลับไปใน ห้องแข้งอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยคือน้ำมันที่ติดมาเนาะน้ำมันที่ติดมาจากการบำบัด อากาศเสียเนี่ยมันก็ในแข้งอย่างเดิมนะครับ มันก็จะวนกันอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยเราสังเกตนะครับนี้ มีสองสายเนาะอย่างบางคนก็ใส่ผิดมาก็มีนะครับต้องดูนะครับ สายบน ขึ้นมาตอนนี้ก็จะมีลิ้นทางเดียว ตัวเล็กๆนี่ก็มีลิ้นทางเดียวเหมือนกันนะครับคือให้อากาศวน อากาศวนปุ๊บอากาศก็ถูกดูดออกไปเนาะก็เหลือน้ำมันที่ติดมาก็กลับในถังแค่นี้นะครับ มันออกแบบมาดีมากครับตัวนี้ เนี่ยสังเกตนะครับ เวลาใส่ก็ก็ดูให้ดีนะครับ